มาแล้วครับ มา ก็หลบผมหน่อยป๋าผมขึ้นน้ำแล้วป๋าหลบผมหน่อยดิ
เฮ้ย
อู้น่ะป๋าหลบผมหน่อยดิ
แล้วไปนู้นได้ไงวะเนี่ย
เออป๋าหลบผมหน่อยดินู่น
โอ้ยเหาไอ้ฉลาม
เอ้ยไอช่อนไอช่อนป๋าหลบ หลบหลบหลบ ป๋ารอดรอดรอด
ช่อนเหรอ
<laughs> ไอช่อนไอช่อนครับไอช่อนไอช่อนครับ โอ้โหโอ้โหป๋าไอช่อนไอช่อนไอช่อน ไอช่อนครับ อย่าให้ป๋าปล่อย ไอช่อน
เอ้ยช่อนไว้
ไอ้นี่ไอช่อนครับ
ช่อนจริง
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับไอช่อนไอช่อน
มาได้ไงวะ
แม่มันอยู่นี่แหละ นี่ไอช่อนนะครับดูหัว
เออใช่ ใช่ ไอช่อนจริง
นี่ ไอช่อน
มึงโดนแป๊ะซาแน่มึง
ไอช่อนนี่
ใหญ่ๆไม่น่ากินที่ขาย
โอ้โห
แค่ในรอบที่แล้วไป10 โลนี่ไง
ไอช่อน
เดี๋ยวเล่นสักคันลั่นเลย
ช่อนนะครับ
นอนไม่หลับกูรอทิฟฟี่ไปเม็ดหนึ่งเลย
ลงเรือกันแล้วครับ ไปครับเดินทาง นะครับตอนนี้ก็ถึงเรือกันหมดเรียบร้อยนะครับอ่ะเตรียมท่าออกจากท่า นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ หมายนะครับ
โดดดิ
ก็น่าจะเป็นหมายซากเรือนะครับตกปลาเหลือง นะครับทั่วไปเรื่อยๆครับเก็บบรรยากาศเรื่อยๆเนาะไปกันเลยครับ
มาหาพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อเขาเรียก เดี๋ยวผมก็โดดลงเรืออีก แต่ไม่ลองถ่ายผมลงเยอะนะ
ที่กันแล้วครับ
ไหนอะไม่มี
เตรียมอุปกรณ์นะครับลงเบ็ด มาแล้วครับ มา โดดเด่นแล้วครับ เหยื่อที่เรา นำมาใช้ก็เป็นเหยื่อลูกปลาเหมือนเดิม การเกี่ยวก็ง่ายครับร้อยตาแล้วก็สับคอ นะครับเกี่ยวแค่สองตา ไปดูครับ ดู สวิงไหมป๋า เอาเรือวิ่งตามไหม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
มาเหรอไหวอยู่นะลากมาอยู่นะ
ยังพอได้พอได้
โอ้ได้พอได้
มันละ
เออพอได้พอได้พอได้ ปลาอะไรเอ่ยมายังมาแล้วเนี่ยขาวโบ๊ะ ไหวไหวไหว
เออไซส์อย่างงี้มันสวยๆหน่อย
ผีโดน ของผมเป็นเล็กอะ งัดไม่ได้ ป๋าผมว่าของผมปลาเก๋ามา ดมสายก็รู้แล้วเนี่ย <laughs> กลิ่นมันคาวๆป๋ามาแล้วดู โอ
แน่นอน ต้มแต่มาม่านี่โคตรอร่อยอ่ะ
้ นี่นะ
เออ
นี่นะ
สดๆเงี้ยโอ้โหโคตรหวานเลย
เราถ่ายรูปเราก็จะปล่อยนะครับป๋าบอกเหนียว
ตัวมันใหญ่เกิน อย่างนี้ปล่อยไม่ได้ปล่อยเข้าปากพอได้
<laughs> ป๋ามองค้อนเลยถ้าปล่อยลงน้ำอ่ะ มันปลาเก๋าด้วย มันดำเงี้ย ฮะ มันดำ สกปรกปล่อยเถอะ <laughs> แต่เกาตานะ <laughs> เดี๋ยวนะเอาก่อนนะ เอา เดี๋ยวดูคนลงมาเล่นน้ำนะน่าจะเป็นปลาเหลืองนะ นานเอออย่างนี้สิ ปลาเหลืองครับปลาเหลืองเออ เฮียพาผมไปไหนก็ไม่รู้วิ่งเล่นไหนก็ไม่รู้ เออป๋า เฮียอย่าแกล้งผม โอ้ ยาวๆครับ ก็หลบผมหน่อยป๋าผมขึ้นน้ำแล้วป๋าหลบผมหน่อยดิ
เฮ้ย
อู้น่ะป๋าหลบผมหน่อยดิ
แล้วไปนู้นได้ไงวะเนี่ย
เออป๋าหลบผมหน่อยดินู่น
โอ้ยเหาไอ้ฉลาม
เอ้ยไอช้อนไอช้อนป๋าหลบ หลบหลบหลบ ป๋ารอดรอดรอด <laughs> ไอช้อนไอช้อนครับไอช้อน
ช่อนเหรอ
ไอช้อนครับ โอ้โหโอ้โหป๋าไอช้อนไอช้อนไอช้อน ไอช่อนครับ อย่าให้ป๋าปล่อย ไอช่อน
เอ้ยช่อนไว้
ไอ้นี่ไอช่อนครับ
ช่อนจริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับไอช่อน
มาได้ไงวะ
แม่มันอยู่นี่แหละ นี่ไอช่อนนะครับดูหัว
ใช่ ใช่
นี่ไอช่อน
มึงโดนแป๊ะซาแน่มึง
ไอช่อนนี่
ใหญ่ๆไม่น่ากินที่ขาย
โอ้โห
แค่ในรอบที่แล้วไป10 โลนี่ไง
ไอช่อน
เป็นสักคันลั่นเลย
ช่อนนะครับ เดี๋ยวตาย ถ้าเป็นน้ำจืดจะตำน้ำพริกแล้วเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยนะครับไป ไปเรียกแม่มา
จับแม่งปลาแป๊ะซาซะ
<laughs>
ปลาเกม
ไม่ มันมีโอกาสได้โตกว่านี้
ปลาเกมไง
ครับ มีโอกาสได้โตกว่านี้อีก
ปลาช่อนถือว่าเป็นปลาเกมนะ มาปุ๊บแล้วก็ หาย ไปลงปากอ่าวต่อ บอกให้ตอนนี้ไปกันนะ
กลับฝั่งครับ
สุดท้ายวันก็ลงปากอ่าว
จบทริปเจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบาย หมดแรงหมดแรงเงี้ยหมดแรงแล้วหมดแรง ปลาหมดแรงดูสภาพครับ หมดแรง <laughs> ปลาหมดแรงอัดไปเยอะ ผมละเมื่อยเลย
มาปักหลังเลย
<laughs>